นี่ก็กำลัง test เรือเก็บขยะ
ผมกดปุ๊บมันก็จะเป็นศูนย์เห็นไหมโฟถ้าผมกด left ตรงนี้
เห็นไหม โอเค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  สวัสดีครับตอนนี้พี่ภูมิก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็ที่นี่นะลองถ่ายดูนะครับเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ นะครับ ก็มาดูทุ่นนะครับ ที่จะทำโปรเจกต์เรือเก็บขยะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่านี่เพิ่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วก็คุยราคาอะไรกันยังไงนะครับ เราจะแทนที่ตัวปั๊มที่เขาเอาไปติดตรงเนี้ย มันไม่ใช้นะเราจะมา เสียบขึ้นไป นะครับ ก็คือ โกไลท์เล็กนะ กดปุ๊บ ศูนย์ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบนะครับ เรือทุ่นนะครับ ที่ ทะเลสาบแห่งหนึ่งนะครับ ในกรุงเทพนะครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งตีสองเนี่ยเรามาทดสอบเรือกันนะครับ ที่เราจะลงน้ำจริงๆนะครับ ทดสอบว่ามันลอยได้จริงไหม เห็นไหม โอเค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  โอเค ได้ละได้ปะ หมุนติ้วเลยนะครับ